สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบอีกแล้วนะครับเป็นรถรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus สำหรับคันนี้เนี่ยจัดโปรโมชั่นออกรถเพียง 29,900 บาทนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าด้วยแคมเปญ 29,900 บาทเนี่ยสำหรับคันนี้ที่เตรียมส่งมอบเนี่ยมีแถมอะไรบ้างแล้วก็ตกแต่งสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับราคาตัวรถปกติจะอยู่ที่ 709,000 บาทนะครับ ตอนนี้ด้วยแคมเปญคันนี้ที่เตรียมส่งมอบก็จะเป็นออกรถเพียง 29,900 บาทพร้อมชุดแต่งรอบคัน เรามาเริ่มดูชุดแต่งสำหรับคันนี้กันนะครับ ด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษรฟอร์ดนะครับ พร้อมไฟ LED 3 ดวงตัวอักษรเนี่ยก็สามารถทำสีได้อย่างคันนี้จะเป็นสี two-tone นะครับสีดำขอบแดงนะครับและมีการอัปเกรดไฟหน้านะครับเป็น multi projector นะครับ เป็นแบบเลนส์ลูกแก้วแล้วก็มีไฟ LED เป็น Daytime Running Light กระพริบตามไฟเลี้ยวด้วยนะครับ สำหรับไฟหรี่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับก็จะได้ความขาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นโคมหลักหรือว่าไฟหรี่นะครับ เพิ่มเติมตัวครอบไฟหน้า สีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้านะครับ ด้านบนมีการติดตั้งสกรูฝากระโปรงหน้าใหญ่นะครับสี two-tone น้ำเงินตัดสีแดงนะครับ แล้วก็มีทำโลโก้รูปม้าสีแดงเช่นเดียวกันตัวสกรูฝากระโปรงหน้าใหญ่เนี่ยก็จะช่วยทำให้พวก หินกรวดทรายหรือว่าแมลงตัวเล็กๆที่เวลาเราวิ่งกลางค่ำกลางคืนหรือว่าวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยถูก ดีดผ่านข้ามกระจกบังลมหน้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในยามค่ำคืนด้วยนะครับ สำหรับด้านล่างมีการเพิ่มเติมไฟตัดหมอกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับก็มีการติดตั้งตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดนะครับ รับกับตัวล้อที่เปลี่ยนด้วยเดิมจะเป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอย 16 นิ้วนะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแม็ก 16 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นลายแม็ก มาเวลขีดแดงนะครับพร้อมยางคันทุกให้กับคุณลูกค้า ครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็การขับขี่นุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับมีการติดสติกเกอร์ให้กับคุณลูกค้าเพื่อความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับตัวสติกเกอร์ก็มีแบบมีลายให้เลือกหลายแบบเลยนะครับหรือว่าถ้าคุณลูกค้ามีแบบในใจส่งมาให้ตัดตามแบบได้เลยนะครับ มีติดตั้งเบ้ามือเปิดกันรอยสีดำนะครับรับกับมือเปิดสีดำด้านด้วยนะครับก็ลงตัวได้อย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ป้องกันริ้วรอยได้ด้วย ฟิล์มติดตั้งให้นะครับเลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 ติดตั้งกันสาดประตูนะครับติดตั้งราวหลังคานะครับเพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ตแล้วก็รับกับตัวด้านท้ายที่เราติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander ให้ด้วยนะครับ ยึดติดกับตัวรถนะครับเผื่อคุณลูกค้าเอาไปพาดของพิงของหรือว่ารัดของผูกของได้หมดเลยนะครับ แข็งแรงทนทานแล้วก็เพิ่มเติมตัวฝาปิดถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้า นะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับมีการติดตั้งตัว กันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับ โค้งรับถึงบริเวณด้านมุมด้านข้างเลยนะครับมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะครับตรงโอเมก้า ใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับฝาท้ายนะครับมีเพิ่มเติมตัวครอบฝาท้าย ตัวอักษรฟอร์ดเช่นเดียวกันนะครับสี two-tone สีดำขอบแดงแล้วก็เว้าโลโก้กลางให้ด้วยนะครับ เพิ่มอะคริลิกคำว่า Ranger ด้านล่างให้ด้วยนะครับเพิ่มความโดดเด่นของตัวอักษรของตัวฝาท้ายนะครับ มีการติดตั้ง ครอบไฟท้ายสีดำให้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟท้ายทำให้ไฟท้ายเราดูไม่จืดจนเกินไปนะครับ ดำตัดแดงตัดน้ำเงินเนี่ยลงตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าภายในมีการตกแต่งอะไรบ้าง ครับสำหรับคันนี้นะครับเปิดแคปได้เกือบ 90 องศานะครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เวลาเรายกของขึ้นลงหรือว่า ขึ้นโดยสารเข้าไปในรถเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะครับ ภายในมีการตกแต่งตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สี two-tone สีแดงตัดสีดำแล้วก็มีปักสกรีนคำว่า Next Gen Ranger ที่บริเวณเบาะให้ด้วยนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเบาะ ซึ่งเบาะตัวนี้เป็นทรงแบบ bucket seat อยู่แล้วโอบกระชับนะครับ แล้วเราทำสีดำแดงก็ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ทำให้ห้องโดยสารไม่ดูจืดชืดจนเกินไปนะครับ นอกเหนือจากตัวเบาะคู่หน้าแล้วก็ยังทำเป็นเบาะแคปสี two-tone เช่นเดียวกันนะครับ รับกับตัวเบาะคู่หน้าทำให้ดูกลมกลืนนะครับ ไม่ฉูดฉาดนะครับ สำหรับ XL Plus ได้ คอนโซลสีเงินมานะครับ ได้จอขนาด 10 นิ้ว นะครับ เป็นแบบ Multi Touch นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด สำหรับคันนี้ก็จัดโปรโมชั่นอยู่ไม่ว่าจะเป็นออกรถเพียง 29,900 บาท แต่งแบบคันนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าคุณลูกค้าเลือกรับเป็นราคารถพิเศษเพียง 599,000 บาทก็ได้นะครับ แคมเปญใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วก็รถก็ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับ กับโปรโมชั่นที่ผมจัดอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นออกรถเพียง 29,900 บาท หรือว่าออกรถในราคารถพิเศษเพียง 599,000 บาทนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญสามารถโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ